ครับ สวัสดีครับ หนึ่งรังครับ บนต้นนี้ เพิ่งทำครบเสร็จครับ ไม่รู้จะทันหรือเปล่าครับเนี่ย ฟ้าร้องครึมๆเลย ทันหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ก็จะเร่งเร่งเอาหน่อยครับ มืดมาแล้ว เพิ่งทำเสร็จครับ ทำครบเสร็จ เดี๋ยวให้ดูรังผึ้งครับ แป๊บนึง โน่นครับรังผึ้งเห็นหรือเปล่า รกครับ เอายากครับนิดนึงครับวันนี้ จะรกนิดนึง ไม่ใช่คือน้ำหรือเปล่าไม่รู้ครับ น่าจะเป็นน้ำนะ เดี๋ยวมาดูกันข้างบนครับ คอยดูกันครับ เจอกันข้างบนเลยครับ ครับ มาถึงเรียบร้อยแล้วครับ ข้างบน ใหญ่ครับ ดูข้างล่างไม่เท่าไหร่ขึ้นมาข้างบนโอ้โห ความยาวก็อยู่ประมาณเมตร10เมตร20ได้แล้วครับเนี่ย ยาวอยู่นะครับใหญ่ครับ เห็นไม่นานแล้วครับ ไม่ได้มาเอาว่ามันเอายากครับมันรกเป็นหนาม โอ้ ใหญ่เยอะเลย ไม่รู้หัวน้ำจะเป็นยังไงเนาะ ใหญ่ๆครับอาการเลย เดี๋ยวผมขออนุญาตถางแป๊บนึงนะครับ แล้วเรามาดูกันใหม่แป๊บนึงครับ เรียบร้อยครับพอถึงรัง ได้อยู่ครับ เยอะอยู่ครับ ดูรัง จะถึงรังแล้วครับรังละ ได้อยู่ได้อยู่ครับ สวยครับหัวน้ำยังปิดตาอยู่นะครับ ดูครับแป๊บนึง ครับหัวน้ำยังปิดตาอยู่เลย หัวน้ำยังปิดตาครับ สวยสวยโอเคครับหัวน้ำยังผ่านว่าได้อยู่ครับปิดน้ำอยู่ปิดตาอยู่ โอเคครับเดี๋ยวผมขอเฉือนครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ ดูกันครับ กี่กิโล เกือบ 7 ครับ เกือบ 7 กิโล 6 กิโล 6 กิโล 7 ขีดครับ พอได้ครับ โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมครับ